นี่เป็นบรรยากาศอยู่บ้านโพนไซหลักสิบแปดพี่น้อง <laughs> เออบ้านโพนไซแม่นขึ้นกับอ่าเมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีอ่าผู้ใดที่เคยผ่านมาทางเมืองเพียงเนาะจากไชยบุรีมาเมืองเพียงก็จะมีอ่าทางผ่านไปหลักสิบแปดเนาะทางผ่านอ่านี่เป็นบรรยากาศที่บุญโยอ่าบันทึกการเดินทางเนาะได้นำมาฝากพี่ฝากน้องที่ติดตาม Bounyoo Channel ได้เบิ่งได้ชมคือหลักสิบแปดนี่จะแม่นหลักแม่นบ้านที่ห่างจากตัวเมืองไชยบุรีมาสิบแปดหลักมุ่งหน้าไปทางทางใต้เนาะกับทางเมืองเพียงปักหลายแก่นท้าวจังซี่เนาะหรือว่าไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็แม่นไปทางนี้พี่น้องนี่เป็นอ่าภาพธรรมชาติที่ว่ามีชีวิตสองข้างทางอยู่ที่หลักสิบแปดแต่พอดีโบซ่อนกำลังสิเอาเครื่องไปส่งแด่เนาะเอาเครื่องไปส่งอ่าเครื่องต่างๆนี่นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเพิ่นอยู่ใต้ดอกเดี๋ยวเอาติดตามไปนำกันอ่านี่เป็นทิวทัศน์หลักสิบแปดนะพี่น้องที่บุญยูแนะนำแอดมินอ่า Bounyoo Channel เนาะภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องบันทึกช่องข้างทางฮะเอ่อเข้าไปทางง่ายเลยนี่เป็นตลาดหลักสิบแปดพี่น้องเนี่ยทางเข้าตลาดหลักสิบแปดแต่ถ้าไปซื้อเนาะไปซื้อก็จะเป็นไปทางเมืองเพียงตัวนี้เฮาสิขออนุญาตไปเข้าไปในนี้ก่อน <laughs> วันนี้บททอดที่เอายาคุมแกนยาเออยายาดำๆเนาะยาดำๆไปให้เอื้อยเพิ่นมีเพิ่นสั่งอยู่นี่เดี๋ยวไปแว่เอาให้ก่อนอ่าติดต่อหาเพิ่นดูอยู่ไสอ่าถ้าจะเอากะนี่ก็เป็นเข้าทางเข้าบ้านเนาะทางเข้าบ้านอ่าออมภูฮะทางเข้าบ้านออมภูตัวนี้นี่แหละเขาจะเอิ้นอ่านะปาดเกาภูอีหยังนี่แหละอ่ะเดี๋ยวของแวนี้แป๊บนึงพี่น้องเอาแวนี้แป๊บนึงอ่าปั๊มน้ำมันเดี๋ยวท้าเบิ่งแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> บันทึกการเดินทางนะพี่น้องเนาะ
โอ้
มีมาลุงตุ้งติ้งเครื่องข้อง
เอื้อเอื้อเป็นการเหรอ ฮะ โดย มานี้เดี๋ยว
มานี่แล้วอยู่หลักสิบแปดแล้ว เขาไปแล้วสีไปแค่ใดแล้วบัดนี้ โทรหาอีกบัดนึง อยู่ปั๊มน้ำมันนี่แล้วสิเขาไปใส่อีกว่าสิ
ก็แม่มันก็ว่านี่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 
โตเคยมาส่งเท่านึงละ
ทางตาได้ไหม เกือบไปป่าเนาะ พอดี
เขียนไปสำรวจ
คุณนะ ไปอยู่นั่นเด้ ของอยู่ไทย
โอเคเอา หลักสิบแปด
ไม่ได้ไม่ได้
สามกองหนึ่ง
แจ้งเลย นี่เป็นนี่ไปอัน
บ่มี เป็นยาดี
ได้ก็
ยาดี
น้าอย่างไรเอาอะไรไป
สำหรับผู้หญิงนะพี่น้องเนาะ
ไปเลย
เดี๋ยวเราสิขี่รถออมคันเราออมนี่เราต้องออมไปพี่เนาะ
อ๋อพี่ออกท่องท้อง
โอเค เดี๋ยวไปเราขี่รถออมไปเลย หาผู้ซอยเป็นคนจับกองซะ เอา
แต่จับกระไดไปเนี่ย
นะ
จับไปให้มา
โอเค อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ Bounyoo บันทึกสดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีการตัดต่อ <laughs> เอ่อคือเมื่อกี้เราได้มาแว่ อ่ามาแว่ส่ง ส่งเครื่องเขาเจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศสองข้างทาง เดี๋ยว Bounyoo สิพาทุกคนขี่รถออมภูตัวนี้เนาะออมภู อ่า เขาเจ้าเอิ้นภูเป็นยังไงแหละ Bounyoo บ่จื้อเนาะแต่เขาเจ้าฮูอยู่ดอกฮูชื่อภูตัวนี้นะ บ่ซันซูมกองให้ไปดู
ไปทางรถไปทางรถ
ซูมซูมซูม ฮะเขานี่เนี่ยโอ้ไปพีกับทหารเนาะไปขายทหาร เอาไปนี้นี่ออมพูนะ <laughs> เอาซูมอีกบ่ได้เถอะ เอามือต่อแล้วซูมมึงดู ซูมซูม อ่าซูมอีก อ่า นี่เป็นทางอ้อมภูเนี่ย อ่าแต่ตะกี้เราเราเคยมาอยู่แต่ว่า อ่า ทางที่ดีเนาะทางทางนั้นทางเขาเจ้าเที่ยวตลอดก็จะเป็นทางอ่าเข้าค่าย เข้าค่ายเนาะทางเข้าค่าย อืม ตัวนี้เป็นทางอ้อมภูตัวนี้เดี๋ยวผมจะสิเอาไปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อ๋อเป็นนี่ก็เป็นทางใหญ่เนาะ ยังบ่แม่นคือเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ทางเข้าโรงหมอ <laughs> เออบ่ค่อยได้ขี่เข้ามาจักเทื่อแต่กี้เคยเข้ามาแต่โดน อ่าเอารถไถนามานี่อ้อมภูตัวนี้นี่พี่น้อง กี้ก็ลืมพาพี่น้องเขาไปอันนั้นเนาะพาเขาไป ไปเบิ่งค่ายทหาร เพราะว่าหลักสิบแปดนี่บ้านหลักสิบแปดส่วนหลายจะเป็นบ้านอ่าที่ มีพนักงานที่เป็นทหารเนาะเพิ่นอาศัยอยู่เป็นส่วนหลายว่าซะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอคนแล้วเราแวะถามแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ส่วนหลายก็เป็นพนักงานทหารพี่น้องอยู่อยู่นี้ อาศัยอยู่นี่ เดี๋ยวเราสิแวะถามชาวบ้านแป๊บหนึ่ง โอเคสบายดีอ้าย อ้ายอันภูตัวนี้เขาเจ้าเอิ้นภูหยังเกาะ
ภูปาดทอง
ภูปัดทองแม่นบ่
อ่า
เออ เออภูปัดทอง เออนี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปข้างหน้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คุณโยเป็นคนจับกองเองขับรถเด้ <laughs> ที่จริงเรื่องภูปาดทองนี่ จะมีตำนานเล่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าภูปาดทองเพราะว่ามันคล้ายๆกับทองคนนี่นะ เนาะคล้ายๆกับทองคนเดี๋ยวเราไปข้างหน้าแล้วมาอยู่ซีซูมให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อ่า นี่เรากลับออกมาทางเก่าแล้วพี่น้องหลังจากที่เราเราขี่อ้อมภูตัวนี้เนาะอ้อมภูปาดทองนี่นะ อ่า จะเป็นเส้นทางเลขสี่เนาะเส้นทางเลขสี่เส้นทางเจ็ดมีหลายคนแนะนำบอก Bounyoo ว่าถ้า Bounyoo ถ่ายภาพอ่าหลักสิบแปดมาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเออมื้อนี้เนาะ Bounyoo ได้อ่าพาทุกคนมาแล้วหลักสิบแปดบ้านโพนไช แต่ว่าถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยว Bounyoo สิเข้าไปทางค่ายทหารเนาะไปถ่ายบรรยากาศอยู่ค่ายทหารมาพี่น้องได้เบิ่งกันอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าก่อนจบ Bounyoo จะให้อ่าทุกคนได้เบิ่งได้เบิ่งวิวอีกเทื่อนึงอ่า เดี๋ยวแบบนี้แป๊บหนึ่งก่อนอ่า นี่เลยพี่น้อง โอ้ก่อนสิได้เนาะ Bounyoo ก็เป็นขับคนขับรถเองแล้วก็จับกล้องเองอีก <laughs> นี่นี่เมื่อกี้เราอ่าขี่รถอ้อมภูตัวนี้เนาะภูเขาเจ้าเอิ้นภูปาดท้องเนาะภูปาดท้องซะดอกอยู่ที่หลักสิบแปดนี่แหละจะมีหลักสิบแปดนี่จะมีค่ายทหารที่เขาไปในทางเมื่อกี้นี้เนาะบอนที่ทางเขาเข้าไปแล้วก็จะมีค่ายใหญ่เนาะเป็นอยู่ค่ายอยู่ข้างหน้านี่แหละแต่ชื่อค่ายเพิ่น Bounyoo ก็บ่จื้อดอกเนาะตัวนี้นะอ่ะฉะนั้นผู้ใดที่อ่ามีโอกาสได้มาหลักสิบแปดตะกี้ได้มาเบิ่งวิดีโอนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อเนาะคอมเมนต์บอก Bounyoo ได้อ่าปัจจุบันนี้หลักสิบแปดก็สิประมาณนี้อ่านี่นี่นี่เนาะอ่าขอบใจทุกคนที่เข้ามาอ่าหวังว่าทุกคนที่เข้ามานี้ก็จะมีความสุขกันทุกทุกคนพี่น้องอ่าขออนุญาตจบคลิปก่อน